พี่น้องมื้อนี้ได้แมงแคงนะครับเด้อ นี่แมงแคง แมงแคงข้ออย่างดีเลยครับ สิมาตำเนาะตำแบบว่าเฮ็ดเป็นเป็นแจ่วใส่เห็ดปวก นี่แหละครับ ฟังเสียงแมงไม้ฮ้องไปนำครับ อันนี้กับผักเฮาดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเดี๋ยวก็สิมา ทำการลวกอันนี้ดอกกระเจียว นี่แหละ อันนี้มีแต่ดอกงามเนาะครับเนาะเสียงรถก็ดังจักหน่อยเด้อบ่เป็นหยังดอก อันนี้จักดอกอิหยังดอกนี่ครับนี่ อันนี้ก็บ่รู้เขาว่ามันกินได้ก็เลยมาลองเบิ่ง นี่มามาทำการพัก พัก พักเห็ดกับอันแมงแคงใส่นำกัน นี่แหละครับแล้วก็เอามาตำมาบาดนี้ปรุงรสรุ่นสูตรนี้บ่ บ่ต้องใส่ผักหอมนะครับเด้อ ขี้คร้านไปเอา <laughs> คร้านไปเอาผักหอม ก็ใส่แบบนี้เลยนี่ นี่แหละ นี่ครับสีโอ้ยหอมคักขนาดเลยบ่แม่นแมงดาพู้นแหละหอมกว่าฮอดแมงดา ตำแมงแคงนี่ ใครแหน่แต่ได้แมงแคงเนาะมื้อนี้เนาะ เอื้อยเลาเอาไว้ให้อยู่โอ้ โอเคครับนี่แหละครับมามากินกันเฮาบาดนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับแนวกินนี่ก็บ่หลายดอกมื้อนี้บ่หลายดอกครับบ่หรูบ่หรา คือหมู่กับข้าวบ้านบ้านบ้านเฮานี่แหละ มามาครับเชิญแซ่บบ่ครับ โอเค